สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนึงครับกับ Puffin House Review นะครับผม วันนี้ผมอยู่กับเป้ของ Mystery Ranch นะครับ เป็น daypack ขนาด 19 ลิตรนะครับ รุ่นนี้เนี่ยชื่อว่า gallagator นะครับผมชื่อจะเรียกยากนิดนึง แต่ว่าถ้าใครชอบตัว Mystery Ranch ที่เป็น Urban Assault นะครับ 18 ลิตร แต่ว่ารู้สึกขัดหูขัดตากับลักษณะการใช้งานเนี่ยดูตัวนี้ไว้ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างคุ้มค่าแล้วก็ดีมากๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามันมีฟังก์ชันการใช้งานยังไงกันบ้างนะครับผมเริ่มกันที่ระบบหลังกันก่อนครับระบบหลังของตัว gallagator เนี่ยจะเป็นฟองน้ำ2ลูกยาวๆแบบนี้นะครับตามแนวหลังนะครับตรงช่วงสะโพกเนี่ยจะนูนขึ้นนิดนึงนะครับตัวสายสะพายเนี่ยจะค่อนข้างบางนะครับผมมีฟองน้ำเล็กน้อยนะครับไม่ได้ใหญ่มากสำหรับสะพายไม่ได้หนักเท่าไหร่นะครับผมที่น่าแปลกใจเลยคือตัวนี้มี belt นะครับตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการที่จะเป็น day hike นะครับสำหรับการเดินทางระยะสั้นๆใน 1 วันปีนเขาสั้นๆนะครับตัวนี้ค่อนข้างเหมาะจะแตกต่างกับ Urban Assault เลยที่จะเหมาะมุ่งไปทางการใช้ในเมืองนะครับผมจุดที่แตกต่างชัดเจนเลยคือ gallagator มีที่ใส่ขวดน้ำด้านข้าง 2 อันนะครับตัว Urban Assault ไม่มีนะครับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับมีที่เกี่ยวล็อกตัวกระเป๋าให้แน่นนะครับผมซึ่งถ้าใช้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าใช้ในการเดินป่าเนี่ยถ้าใช้ในการเดินป่าเนี่ยก็สามารถเอามาเกี่ยวพวกไม้ trekking pole ได้ด้วยนะครับผมจุดสังเกตเลยที่เจ้าตัวนี้ด้อยกว่านะครับคือเจ้าตัวนี้ซิปทุกตัวบนกระเป๋าเป็นซิปผ้าไม่ใช่ซิปกันน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เลยจะทำให้รู้สึกว่ามันด้อยกว่าตัว Urban Assault 18 นิดนึงนะครับผมตัวนี้กับตัวนั้นต่างกันแค่นิดเดียวเองนะครับต่างกันนิดเดียวจริงๆนะครับด้านหลังตรงนี้มี handle grip นะครับซึ่งไม่ได้หนามากนะครับบางๆนะครับผมด้านบนตรงนี้นะครับมีช่องซิป1ช่องในช่องซิปมีที่เกี่ยวพวงกุญแจซึ่งที่เกี่ยวพวงกุญแจเนี่ยเป็นคล้ายๆเหมือน carabiner ค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นตะข่ายเหมือนเดิมนะครับที่มองทะลุเข้าไปด้านในได้นะครับผมแน่นอนว่ายังคงคอนเซปต์ของ Mystery Ranch เหมือนเดิมนะครับซิป3ทางตัวซิป3ทางตัว Y นะครับผม เปิดมาเสร็จปั๊บนะครับด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับไม่มีอะไรเป็นฝาเปิดเฉยๆแล้วก็เราจะเปิดตรงกลางกันเนื่องด้วย gallagator เนี่ยทำออกมาสำหรับ hiking นะครับเพราะนั้นก็จะแตกต่างออกไปเลยนะครับตรงนี้จะเป็นที่เกี่ยว camel bag นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องใส่ camel bag ที่เหลือในกระเป๋าจะเป็นช่องโล่งกว้างเลยครับจากที่ดูนี่คือไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นช่องใส่ของเพียวๆเลยก็ถามว่าเป้ตัวนี้เหมาะสำหรับใครก็เหมาะสำหรับคนที่จะไปทำ day hike นะครับปีนเขาระยะสั้นๆถ้าอย่างขึ้นภูกระดึงเนี่ยตัวนี้สบายนะเพราะว่า ใส่ของของตัวเองอาจจะเป็นพวกกล้องหรืออะไรนิดๆหน่อยๆใช่ไหมที่เหลือก็ให้ลูกหาบแบกง่ายดีนะครับเป็นไงบ้างครับกับตัว gallagator 19 ลิตรนะครับถ้าชอบและถูกใจนะครับก็สามารถมาดูได้ที่ร้าน The Puffin House นะครับหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลที่อยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมถ้าไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ